โหบอกเลยว่าคุ้มตั้งแต่ครึ่งวันแรกครับ ครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อการุณทิพย์จักษุครับ
ครับผมพี่การุณนะครับ
มา ครับผม
มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชจังหวัดนี้เลย
ครับ จังหวัดนี้เลยครับ จังหวัดนี้เลย
ครับผม
โอเค
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋ออาชีพในวงการเลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ในวงการนี้อยู่แล้วครับ
เรียนมา 2 วันกับโค้ชวัดเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มตั้งแต่ครึ่งวันแรกครับ การขายกระดาษขายยังไงทำยังไง โอ้โห จากที่บอกตรงๆถึงแม้มาจากอาชีพนี้ก็ตามแต่ว่าไม่ได้รู้เลยครับ
อืม
หลายอย่างที่ยังไม่รู้
ครับ
ได้รู้เรื่องเยอะมากครับ คุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มแต่วันแรก
ครับแล้วสำหรับคนที่ยังสนใจอยู่หรือคนที่ ยังไม่ได้เคยมาเรียนนะครับแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ดีครับ ดีมาก ละเอียดมากครับ คนที่มีความสนใจดีมากครับ
ครับ
อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของคือคนที่มองหา ที่จะเปิดทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ
ครับ
ดีดีดีมากครับ ละเอียดละเอียดตอบได้ทุกชัดเจนเลยครับ